สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็มาเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราล็อกอินเรา register ได้แล้ว เรา register ซ้ำไปก็จะมี error จาก เซิร์ฟเวอร์ส่งกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อความนั้นมาทำแจ้งเตือนนะครับใน EP นี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเขียนโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้ติดตั้งตัวหนึ่งเนาะนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมเข้ามา ปึ๊บ เราก็ติดตั้งตามนี้เลยนะครับ เปิด command ของเราขึ้นมานะครับ npm install react toastify โอเคนะครับ ระหว่างรอนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวแจ้งเตือนให้เราเนาะ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่ง start server เหมือนเดิมเนาะ ฝั่งด้านบนคือฝั่ง front end ด้าน ขวาล่างคือ back end นะครับ ทีนี้เดี๋ยวกลับมาที่ตัวเว็บไซต์ ตัวนี้นะครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวเปิดโค้ดของเราขึ้นมา เปิดโค้ดของเราขึ้นมา ให้เราไปที่หน้า app.js ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะ import บางอย่าง มาที่ client เนาะ แล้วก็โฟลเดอร์ src app.js นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมมาอีกอันนึงเป็น notify นะครับผม ให้เรา import css เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ตัวนี้นะครับผม 2 ตัวเลย 2 ตัวเลย ตัวนี้ 2 ตัวนี้เลย ปึ๊บ วางนะครับผม แต่ทีนี้เดี๋ยวเราแก้นิดนึง ตัวนี้เราไม่เอา ตัวด้านขวาเนี่ย จริงๆก็ใช้แหละ แต่เราไม่ได้ใช้ที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียกที่หน้าอื่นนะครับผม ให้เหลือตัวเดียวพอโทษ คอนเทนเนอร์นะครับผม แล้วเราก็พิมพ์ด้านล่างนะ เอาตัวนี้มา พิมพ์ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ เอาไว้ต่อจาก navbar ก็ได้ โอเค เมื่อสักครู่นะครับ ผม import 2 บรรทัดนี้เข้ามานะครับผม แล้วก็เอามาเรียกใช้ component ตรงนี้นะครับ ล่าง navbar ข้างบนสวิตช์นะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลุยโค้ดของเราต่อ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราถึงหน้า register ตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะ กด console log ขึ้นมา ก็คือเราถ้ามัน เราลองสมัครอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ เราไม่ได้สั่งให้มันคอนโซลอะไร โอเค มา เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้า register โอเค เดี๋ยวเราดูของหลังมา register 400 500 400 โอเค อ๋อ นี่มาแล้วเมื่อกี้ค้างนะครับผม ต้องขออภัย ปึ๊บ เดี๋ยวเราสั่งมัน console log ก่อนนะครับผม ของ error เนี่ยมันจะมี error res p o n l s e response นะครับผม ของ success เนี่ยไม่มีอะไรอยู่แล้ว ผมจะทำอะไร ผมจะทำอะไร ผมจะขอดู error โอเค ส่งไปอีกครั้งหนึ่งเราได้ error มาตัวนี้นะนี่ที่เราพิมพ์ไว้ที่ backend นะครับผม data error เห็นไหมฮะ มันจะมี error อยู่ว่า user already exist แต่ทีนี้มันอยู่ลึกไป ผมว่ามันอยู่ลึกไปนะครับ เดี๋ยวผมลองกดอีกครั้งหนึ่งนะ ดูหน้าต่าง command นะครับผม ปึ๊บ request ไปแล้ว 400 400 นี่นะครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ตอบกลับมาอย่างนี้นะ data error ผมว่ามันอยู่ลึกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ backend นิดนึงนะครับ ก็ไม่เชิงแก้หรอก เราจะขยับ error เนี่ยให้มันออกมาอีกนะครับ ให้มาที่โฟลเดอร์ backend ของเรา โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ไปที่ controller นะ เราเก็บไว้ที่ controller แล้วก็ auth ตรงนี้นะครับ เวลามี user ซ้ำกันเห็นไหมถ้ามี user อยู่แล้วให้แสดงข้อความ user already exist ก็คือข้อความที่เราได้ตรงนี้นะครับ เราลบ ตรงนี้ออกเลย ตรงนี้ออกเลยนะครับ มันจะเป็นres status 400 แล้วก็ json วงเล็บ 1 ครั้ง แล้วก็ปีกกา ปีกาเลยนะ แล้วก็ msg already on exit save 1 ครั้งนะครับผม กลับมาที่ front end ของเรานะครับผม เมื่อกี้แก้ตรงนี้นะ กลับมาที่ตัว register ของเรา เราลองส่งใหม่ปึ๊บ พอ data ปุ๊บ มันก็จะเจอ msg เลย โอเค ใช้งานได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาให้มันแจ้งเตือนกันนะครับผม ข้างบนต้อง import เข้ามาก่อนนะครับ import ตัวไอ้ที่เราแจ้งเตือนนะครับ T O T O O A S T T O T A D A S T O อะไรเนี่ยโอเค react ผมอ่านว่า toastify นะไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับทีนี้เรา import เข้ามาแล้ว ทีนี้ก็เรียกใช้งานง่ายมากนะครับ ถ้ามัน success ตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้ามัน success เราก็จะให้มัน success นะครับผม มันจะมี property ให้เราขึ้นอยู่แล้ว บอกว่า register complete ละกัน ดูซิได้ไหม เดี๋ยวลองทีเดียวเลย เอาแบบ error ด้วยข้างล่างมา toast จุด ไม่ success เนาะ อันนี้เนาะ ก็จะเป็น error แล้วก็ error ที่เราได้มาครับผม ก็จะเป็น error dot response จุด data จุด msg นะครับ ก็คือข้อความตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม ดูซิได้ไหม เดี๋ยวผมลอง นี่มาแล้วจ้า เดี๋ยวผมเอา console log ออก นี่นะ ผมเพิ่มของ success กับ error เข้าไป ผมเพิ่มของ เดี๋ยว ผมให้ดูอีกทีนึง เอา error ก่อนเนาะ ปึ๊บ เห็นไหม user already exist ก็คือข้อความจากเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะลองสมัครถูกดู register complete นะครับ ตาม 1 เดี๋ยวผมมาดูในฐานข้อมูลซิมาหรือเปล่า ตาม 1 อยู่นี่ มาการแจ้งเตือนเราเรียบร้อย อีกนิดนึงนะครับผม อีกนิดนึงนะครับ เอาให้จบในคลิปนี้เลยนะครับผม นั่นก็คือ การทำ loading นะครับผม เวลาเราส่งข้อมูลไปที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย ถ้าสมมติบางทีมันนานเนี่ย เราให้แสดงให้เห็นหน่อยว่ามันโหลดอยู่นะครับ ให้มันแสดงให้เห็นหน่อยว่ามันโหลดอยู่ เดี๋ยวผมจะให้มันแสดงข้อความง่ายๆนะครับผม เราขึ้นมาข้างบน แล้วสร้าง state loading เข้ามา กับ set loading นะครับผม เป็น boolean นะครับตัวนี้ ก็จะให้ค่าเริ่มต้นเป็น false ก็คือยังไม่โหลดเนาะ มาถึงยังไม่โหลด ยังไม่โหลด ยังไม่โหลด นี่นะ เราสร้างตัวแปรตัวนี้นะ ยังไม่โหลด ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ if else นิดนึงนะครับผม เขียนแบบกระทัดรัดเลยแล้วกัน loading นะครับ นี่คือการเช็คค่า true ค่า false นะครับ ถ้า loading เท่ากับ false นะครับผม นี่คือเท่ากับไม่ใช่ค่าจริงนะครับผม <laughs> อธิบายไม่ค่อยเก่ง ให้แสดง เดี๋ยว ขอ ให้มันแสดง register อยู่ในวงเล็บเนาะ ให้มันแสดง register แต่ถ้าเป็นค่า true เป็นค่าอีกค่าหนึ่งอะตรงกันข้ามอะนะครับผมก๊อปมาเลยนะ เดี๋ยวผม enter ลงมาให้มันเห็นชัดๆอันนี้ค่อยเห็นหน่อย ให้แสดงคำว่า loading อันนี้คือถ้ามัน ไม่ใช่ค่าจริงนะครับ ก็คือ false นะครับผมให้แสดง register แต่ถ้าเป็น true ให้แสดง loading นะครับ ทีนี้ใส่ตรงไหนล่ะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมา ตอนเรากด submit ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งให้มัน loading ก็ให้มัน set data set loading เนี่ย เท่ากับ true คือโหลดอยู่นะ เปลี่ยนค่า loading ให้เข้ากับ true คือโหลดอยู่ ขอก๊อปเลย พอ loading เสร็จมี response กลับมาตรงนี้นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ตอบกลับเรามาแล้ว เราก็เซตให้มันเป็น false เหมือนเดิม ก็คือไม่โหลดแล้วนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง error ด้วย ยังไง ไหนลองซิ เห็นไหม เห็นไหม ตอนเราคลิก ส่งไปเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ย โหลด ส่งไปเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ย โหลด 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 แต่มันเร็วไง แต่บางเวลาเราทำงานจริงๆ มันช้า ช้ากว่านี้นะครับ มันก็จะเห็น พอเห็นอยู่ โอเค เห็นไหม เรียบร้อย แต่ register แล้ว ยังอยู่ที่หน้าเดิม เดี๋ยวเราให้มัน redirect กลับไปหน้าแรกด้วยนะครับผม กลับไปหน้า login ก็ได้ เราจะต้องรับ prop มาตัวหนึ่งนะ ใน register ตรงนี้นะครับผม ใส่ปีกา history นะครับผม เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เวลามันเสร็จเราก็ให้มัน history push กลับไปที่หน้า login ก็ได้ ไปที่หน้าแรกดีกว่า โอเค โอเค ไม่สำเร็จไง ไม่สำเร็จก็อยู่ต่อ แต่ถ้าสำเร็จอะ กลับมาหน้า home โอเคนะครับผม ก็เสร็จนะครับสำหรับการ register นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเรามา ทำ login กันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ